เอาว่ะมาถึงก็ได้เริ่มเลยรอบพิเศษเหรอเนี่ยเอ้ยมีภูเขา ตรงกลางตรงกลางเอา ไม่ได้สักอันเลยเหรอเอา อ๋อก็เนี่ยเก้าอี้ดนตรีก็คือเราจะให้เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะนั่งอันไหนให้ทันถ้าเรานั่งไม่ทันเราก็จะโดนเซ็ตหยอดสุดหล่อสีหมอซอห่อใส่ไข่
ไม่ใช่เรากระโดนจิ้มตูดมาแล้วเรากระโดนตอกเส้นหยอดแล้วเราก็กระตายใช่
ก็คือไอแผ่นซีดีอันเนี้ยมันจะหมุนตัวเราไปเรื่อยๆทุกคนแล้วมันก็จะมีเก้าอี้อยู่เยอะๆเลยตอนแรกมันจะมีเยอะๆแต่ตอนสุดท้ายมันจะมีน้อยมากจนแล้วมันจำนวนมันก็จะน้อยขึ้นเรื่อยๆเก้าอี้มันก็จะน้อยขึ้นเรื่อยๆตาม
แต่ถ้าใครนั่งปุ๊บแล้วก็อีมันน้อยใช่
ใช่ มันจะเพราะว่ามันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งตายไงแล้วถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่งตายเก้าอี้มันจะน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายเก้าอี้จะเหลือแค่อันเดียวแล้วเราก็ต้องนั่งให้ทันเพื่อนมันจะมีการแย่งเก้าอี้กันนะแต่ถ้าเรานั่งไม่ทันเราจะโดนเซ็ตยอสุดหล่อสีหมอสองห่อใส่ไข่
เรา กระโดดเส้นหยอกแบบนี้โอ้ตอกตูด
ใช่ใช่ใช่เราจะโดนเซ็ตยอสุดหล่อสีหมอสองห่อใส่ไข่
แล้วเราก็เกิดใหม่ใช่
ใช่
เอากลายเป็นไข่ต้ม ข้าวหนุ่ม
เอาคุณไม่วิ่งอ๋อคุณยังเล่นไม่ทัน
เฮ้ยเซ็ตยอโอ้
ผมไม่ได้อัดคลิปนานแล้ววันนี้ผมก็จะกลับมาอัดคลิปแล้วกันนะทุกคน
ผมโดนเซ็ตยอ เซ็ตยอ เซ็ตยอสุเดย์
วันพฤหัสลา วันพฤหัส วันพฤหัส
ทุกคน
วันพฤหัสลา วันพฤหัสลา
เฮ้ยเก้าอี้อะไรอ่ะ
วันพฤหัสเรียนอะไรอ่ะ เก้าอี้อะไรอ่ะ
เก้าอี้ เนี่ย
เอ้ยเนี่ยเหลือแค่3ตัวแล้วมันจะมีน้อยลงเรื่อยๆอ่ะ มันเก้าอี้เหลือแค่3ตัวแต่คนมี4คน อ่ะมาดูกันว่าใครจะ มาดูกันมันมีช้างด้วยนะมันมีช้างด้วย
ตั้งไหน
นี่ไงเห็นปะเห็นช้างไหม อ่ะเรียบร้อยช้างไม่ทันช้างโดนเซ็ตหยอดสุดหล่อ4หมอ2ห่อใส่ไข่ นี่ไง นี่ไงช้าง
ไม่ออกไป
นี่ไง
อ้าวผมโดนเส้นเหยาะต้มไหม้เร็ว
เซตยอสุดหล่อ เซตยอช้าง
คุณ ผมโดนเซ็ตหยอกเซ็ตดี
คุณผมจะเซตยอช้าง คุณผมจะเซตยอช้าง
ผมโดนเซ็ตหยอกเสร็จไข่ใส่ไข่แล้วคุณ ตอนนี้
คุณผมเซตหย่อช้าง
ผมได้เล่นแล้ว
ผมได้เล่นแล้วเอ้ยอันนี้คนนี้อันดับหนึ่งว่ะอันดับสอง เอ้ยมาได้เล่นแล้ว
เลยตัวละ
เกมจบแล้วกำลัง reset map รอบพัก
เฮ้ย ช้างเซ็ตหยอกเข้าไปเข้า
เอาหายไป
ช้างเซ็ตหยอก
วงกลม
พี่บูช้างเซ็ตหยอก ดูช้างดิ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพี่จะเอาอดเซตหย่ออ่ะวงกลมว่ะเก้าอี้วงกลม มายังไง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 อ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงเพลงนะทุกคนเอ้ยวิ่งแล้วเหรอไปไปไปเอาทำไมนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ เอา
โดนเซ็ตหยอก
โอ้นี่ไงนั่งแล้วนั่งแล้วโอ้
เฮ้ยทำไมผมไม่ได้นั่ง
เอา เอา อะไรอ่ะ เอามานั่งยังไงอ่ะเอาทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้นั่ง
ฮะ
คุณนั่งได้แต่ผมนั่งไม่ได้เนี่ย
โอ้ยพี่จะหัวร้อนทุกคนดูน้องผมนั่งไม่ทันแล้วหัวร้อน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยผมเห็นกล่องอะไรก็ไม่รู้
กล่องอะไรอ่ะเฮ้ยคุณมันเกมมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เอ้ยเอาผมรอดเฉยอะไรวะ เดี๋ยวผมก็ตายเหมือนคุณนั่นแหละไม่ต้องห่วงหรอก เอ้ยวิ่ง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  let's go let's go let's go โอ้ทันอ่ะเรียบร้อยช้างอดนั่งเอาช้างได้นั่งนี่หว่า
ผมซื้อเก้าอี้ใหม่
เก้าอี้เหรอเก้าอี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เซตโยเซตโยสุดหล่อ4ม่อ2ห่อใส่ไข่ โอเค
ไม่ได้ด้วย กูสนใจกว่า
โอเคมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว
ล้าน
อึ๊บ กดวิ่งค้างไว้กดวิ่งค้างไว้ นั่นไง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 เอ้ย อ่ะเรียบร้อยช้างโดนเซ็ตหยอสุดหล่อ4ม่อ2ห่อใส่ไข่
เฮ้ย
ไปไปไป
พี่ภูมิบิ๊ก
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
คุณหมุนติวติวเลยเป็นดาวเสาร์เลยคุณเนี่ย
เอ้ย นั่งเก้าอี้นี้เอ้ยโอ้โห เอ้ยโดนเซ็ตหยอดสุดหล่อ4ม่อร้องคุณผู้หญิง เฮ้ย
เอ้าเขาไม่ช้างได้เล่น
เอ้าช้างมันตายแล้วไม่ใช่เหรออ๋อช้างมันไม่ได้ตายมันแค่ดูที่จริงช้างมันนั่งแล้วแต่มันดูเหมือนไม่ได้นั่ง เอาแล้วพี่นั่งไหนอะเอาเดี๋ยวเมื่อกี้พี่วิ่งมาตรงนี้เอาแล้วมันนั่งมันต้องนั่งสิเอามันไม่นั่งอะเน็ตเป็นไรอะ เอา
อะ
อะไรอะแพ้เพราะเน็ตกากโอ้
คนบัดดี นี่ผมซื้อ นี่คุณมานี่ มันก็มีร้านเก้าอี้ขายอยู่ตรงนี้นี่ให้เราเปลี่ยนเก้าอี้แต่เราต้องมีตังค์เยอะนะ
เก้าอี้
เราต้องมีตังค์เยอะถึงจะซื้อเก้าอี้ได้คุณมานี่ มาที่ร้านเขาเก้าอี้มาเร็วคุณมา คุณมา
นี่ไงมาแค่
นี่ไอ้ร้านนี้มันก็มีเก้าอี้ขายอยู่
ในร้านเก้าอี้ร้านเก้าอี้
คุณต้องมีเงินเยอะก่อนเงิน
คุณแต่ผมได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วอ่ะ
เอามาจากไหน
ผมได้สัตว์เลี้ยงมาโคจรรอบผม
ไปตรงไหนอะ
ตรงนี้ไงตรงนี้พี่ลองกดไปตรงคำว่า พี่ลองกดไปตรงข้างล่างดิที่มันมีตรงสีขาวๆอ่ะด้านล่างสีขาวๆด้านล่าง แล้วมันจะมีราคาบอก
ไอ้ตรงนี้เหรอ
ใช่ ไม่ใช่สีขาวๆด้านล่างอ่ะ ที่มันเป็นแบบว่าคล้ายๆตะกร้าสีขาวๆอ่ะ ไม่ใช่ ตะกร้าสีขาว
นี่ไงตะกร้าสีขาวไปกดไปแล้ว
ๆไหนตะกร้าสีขาวๆ ไหน กดใหม่ดิตะกร้าสีขาว สัตว์เลี้ยง ที่จะมาโคจรรอบคุณ เฮ้ยหูช้างมันอันดับ2ว่ะ มันจะยาวนานได้กี่รอบกันเชียว ผมจะเล่นจนกว่าแบตผมจะหมด เฮ้ยเอาเก้าอี้หลายสีป่ะ เอาเก้าอี้หลายสีไปเก้าอี้หลายสี แล้วก็ดิเอาเก้าอี้หลายสี มาเลย
เก้าอี้หลายสี
เฮ้ยทำไมมันเละเทะขนาดนั้นน่ะเอ้ย มันเละเทะขนาดนั้นน่ะ เอาวิ่งอยู่ใกล้ที่สุดเลยรอด
นั่งนั่ง
เอา
นั่ง
ทำไมพี่นั่งไม่ได้
นั่งนั่ง
เอ้าทำไมพี่นั่งไม่ได้อ่ะ
กดนั่ง
เฮ้ยมันนั่งได้ไงวะ เอ้า มันนั่งยังไงอะ เอ้า พีทเป็นเหมือนพี่ป่ะอยู่ดีๆก็ตายทั้งที่
เป็นดิ
เอ้า โอ้ อ๋อพี่รู้แล้วพีทก็คือมันจะ โอ้ทุกคนผมรู้แล้วผมนั่งผิดสี มันจะมีขึ้นด้านบนอ่ะมันจะบอกว่าสีแดงมันให้นั่งสีอะไรเห็นปะเห็นปะ เห็นนะเห็นปะโอ้เนี่ยเห็นปะเขาโลดอ่ะเขานั่งได้โอ้ย ลืมอ่ะวิธีการเล่นโอ้ก็ว่าอยู่ทำไมเขาตายกันรัวๆโอเคอันนี้คือถือว่าผมไม่รู้ละกัน โอ้ยนั่นมัน เก้าอี้ล่องหน
ไม่ เอาเก้าอี้แบบม้วนๆที่มันเป็นสี เก้าอี้อะไร
ตรง นี้อันนี้เก้าอี้บนภูเขา
เฮ้ยไอแชมป์แม่งเซ็ตหย่อแน่นอนเลยจ้ะ
ลิงอะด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 ิง
ดิงกระดิ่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 ง
ดิงอะดิงอะดิง อะดิงอะดิงอะดิง
ไป
อย่าร้องเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอ้ยนั่งก่อนเกือบแล้วคุณผู้หญิงเกือบแย่งแล้ว
เฮ้ยผมมีเก้าอี้ใหม่คุณดูนี่
ฮะ
เมื่อกี้
ไหนหมูไม่เห็น
ผมนั่งแล้วมีเก้าอี้ใหม่
ไหนดูของน้องสิว่าเป็นไงของน้องพีท จิมมี่จิมมี่จ้า 16% แล้วทุกคนแบบผมเหลือ 16% จิมมี่จิมมี่ไหนไหนไหนอะ
โดนเซ็ตหยอ
เอา
โดนเซ็ตหยอ
มันเขียนว่าน้องพีทกลับมาก่อน เอ๊ะผมหมุนสปินได้นี่แต่ว่าเดี๋ยวค่อยหมุนเล่นก่อนเล่นก่อน ผมหมุนสปินได้ทุกคน นั่งตรงกลางเลยโอ้โห เอ้ยสุดยอด
คนมีเกินกี่คนเอ้ยอยากซื้ออันนั้นอะเหมือนที่พูอะ
เอาคุณซื้อได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหสองคนโดนเซ็ตหยอดสุดหล่อ4 ม่อ 2ห่อใส่ไข่ What you need โอ้ทำไมเก้าอี้มันเหลือเยอะจังอ๋อมันเหลืออีกฝั่งนึงเนี่ย5 คนพอดีเลยนี่5 คน พอดีเลยดิอ้าวอ๋อไม่พอดีคนหนึ่ง คนหนึ่ง เฮ้ยมาดิ6 คนนะมีเก้าอี้5 ที่นั่ง4 ที่นั่งนี่หว่า2 คนโดนถูกกำจัด
น้ำพีชกับเพื่อนโดนจัด เดี๋ยวคุณก็โดนเซ็ตอยู่
เจ้าปลาหมึก เจ้าปลาหมึกไปลูกพ่อ อึ๊บเอ้ยโอ้ยทันเว้ย เฮ้ย
คุณเหรอคุณก็รู้สึกหยอก
โอ้แต่เพลงมันมันมากเลยอะ
ผมมีเงินแค่50เอง
ตันตะกันตันสามเอ้ยสองเก้าอี้อะนี่
คุณมีเงินเท่าไหร่
วิ่ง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 เว้ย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 เอ้า โอ้ยเรียบร้อย
คุณมีเงินเท่าไหร่
ฮะผมมีตัง50 บาท
มีก็มี50 บาท
โอเคเล่นอีกรอบนึงแล้วปิดคลิปเลยไหม เอาจนกว่าแบตจะหมดอ่ะเดี๋ยวผมสุ่มสปินก่อน
แบตมันไม่เหลือ73
ลืมเลย จืบสุ่มสปิน100 คอยบวก100 คอย เอา แล้วก็สปินหนึ่ง
อ้าวหวาคนที่3
เอาผมได้ที่3เหรอ
ยิงเมื่อกี้
ฟึบ ชึบ นี่ไงที่3จริงด้วยคุณได้ที่9เลยอ่ะคุณอยู่ที่โลอ่ะ อันนี้เป็นใบพัดปะใบพัด
เฮ้ยเอาใบพัด
หรือว่าลาวาดี ใบพัดหรือลาวาดี
ใบพัดใบพัด
มันจะได้แบบเป่าเราปิววี
เอา
โอ้โห
เขาเลือกอันนี้
เฮ้ยทำไมเก้าอี้มันใหญ่อะ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ทุกคนดูดิเก้าอี้โคตรใหญ่อะ เก้าอี้ใหญ่จังเลย ดูดิโคตรใหญ่อะคันนั่งนี่แบบมิดตูดเลยนะเนี่ยโคตรใหญ่ ไม่มิดก็
คุณดูสุดยอด
มันง่ายอยู่แล้วตอนต้นๆเนี่ยทุกคนเก้าอี้มันใหญ่กว่าปกติอะผมชอบนะอะไรใหญ่ๆเนี่ยผมชอบ ตะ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  ไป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  ให้ยู รับเหรียญด้วย ผมมี215เหรียญแล้วอะ13 13% 13% ไปเลย โอ้ยรอด นั่งได้พอดี อ่ะ คุณลดเสียงหน่อยเดี๋ยวเผื่อเสียงมันเข้าคลิปผมแล้วมันติดลิขสิทธิ์
สุดเลยใช่ไหม
สุดเลยสุดเลย
ผมรู้สึกหยอก
โอ้โหช่องสกิลเลอร์เกมมิ่ง-2นี่มันจะโด่งดังเอ้ยโด่งดังเกินไปแล้วคีโม ที่จริงก็ไม่ดังหรอกทุกคนมันก็แค่แบบว่าช่องแบบว่า ยังไม่ถึง1,000
เชียว
sub เลยทุกคนยังไม่ถึง1,000 sub ยังไม่ถึง1,000 sub เลยนะ ผมอยากให้ช่องนี้มันถึง1,000 sub จังเลย
อย่าซื้อไม่ได้
แต่ไม่มีวันถึงหรอก ผมว่าปีหน้าช่องเนี้ย อีกไม่กี่เดือนนะช่องนี้ก็น่าจะถึง1,000 sub แล้ว
แล้วกระโดดเส้นยอ
หรือขี้โม้วะโอ้ยสี่ที่นั่งกับห้าคน นั่งเลยรอดแล้วจ้าหนึ่งเรียบร้อยผู้หญิงผมทองไม่รอดครับอ๋ออ๋อดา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 
แล้วผมอ่ะแล้วผมได้คันนิดหยบพืชแล้วผมไม่ช้าแบบว่าแบบผมมันเริ่มร้อนแล้ว
หนุ่มหน้าหนุ่มหน้าหนุ่มหน้า ใช่ ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ย
เอ้าเฮ้ย เรียบร้อย
ผมได้ที่สาม
ไปแล้วครับรออะไรดีจังหวะนี้ ปิดเค